สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมนะครับอยู่กับจอจานในเพจคุยกับจอจาน ไหมครับถ้าได้ยินเสียงก็เอ่อให้ช่วย กดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์มาหน่อยนะครับว่าโอเคท่านได้รับ ยินได้รับฟังเสียงนะครับในเพจคุยกับจอจานวันนี้ เทปพิเศษอยู่นอกสถานที่นะครับก็เลยมาเชิญชวนจริงๆมี สองสาม ประเด็นทางการเมืองคุยกันไม่ยาวครับเอ่อคุยกันสั้นๆเรื่องแรกนะครับชื่นชมการอภิปรายนะครับของเอ่อฝ่ายค้านนะค่อนข้างทำได้ดีนะฮะมีวาทกรรมที่เอามาจัดการพลเอกประยุทธ์ได้อย่างฟังแล้วเฉียบทีเดียวอย่างคุณเอ่อจิรายุห่วงทรัพย์นะสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอีกคนนึงผมก็ไปเจอนะฮะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นเอ่อนักกู้แผ่นดินนะ <laughs> นักกู้ของแผ่นดินไม่ใช่กู้แผ่นดินแบบว่าที่เราเข้าใจพระนเรศวรกู้ชาติเลยนะเป็นนักกู้แบบกู้จริงๆนะฮะกู้แล้วก็ไม่รู้จะมีเงินมาใช้ไม่ไม่มีนะฮะก็คือกู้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 แล้วก็กู้นะฮะแต่ว่าโอเคแหละคือไม่มีใครนะฮะโต้เถียงเรื่องของการกู้เงินเพราะว่าทุกคนเข้าใจตรงกันนะฮะว่าเราต้องกู้เงินมาใช้นะฮะสำหรับการจัดการสถานการณ์โควิดแต่ว่าทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกู้ของพลเอกประยุทธ์มีปัญหาเนื่องจากว่า กู้มาสัดส่วนวงเงินหนึ่งแสนล้านเอ่อหนึ่งล้านล้านเนี่ยมันเยอะเยอะจนเกินไปจริงๆถ้าเป็นรัฐบาลพลเรือนที่เขามีความสามารถในการบริหารเนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะถึงหนึ่งล้านล้านล้านนะครับนี่คือหนึ่งประเด็นประเด็นที่สองก็คือว่า สี่แสนล้านของการกู้เงินเนี่ย นะครับสี่แสนเอ่อสี่แสนล้านเนี่ยก็กลัวว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่า คุณพลเอกประยุทธ์คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยพยายามตีเช็คเปล่าในการที่จะผ่านพระราชกำหนดตัวนี้โดยไม่มีหลักเกณฑ์นะฮะในการที่จะทำต่างๆสามก็คือว่า เอส เอ็ม อี นะครับถูกละเลยถูกทอดทิ้งเพราะว่า คุณดูแล แบบไม่ทั่วถึงนะฮะการแจกเงิน ห้าพัน คุณก็ทำไม่ดีคุณไปทำเรื่องไร้สาระคุณไปทำตู้ปันสุขที่สุดท้ายแล้วพอถึงเวลาประชาชนเป็นเหยื่อสุดท้ายแล้วประชาชนที่ไปรับของจากตู้ก็โดนด่านี่คือเป็นรัฐแบบอำนาจนิยมประเด็นที่สามนะครับก็คือเอ่ พระราชกำหนดในการออกเงินกู้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันกว้างมากมันกว้างเสียจนแบบว่า เอ่อพลเอกประยุทธ์รวบอำนาจไปที่ตัวเองสบายๆบรรดารัฐมนตรีต่างๆก็เหมือนตกงานไปในตัวเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์คุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเหมือนเสพติดอำนาจนะครับจากมาตรา สี่สิบสี่ ตอนนี้ก็เป็นเสพติดพรกฉุกเฉินคือเขาเป็นแบบนี้มาตลอดเขาเหมือนคนติดยาคุณผู้ชมจะต้องแบบมีเอ่ออะไรเข้าเข้าเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจรวบอำนาจไว้ที่คนตัวเองคนเดียวแล้วผมก็เลยงงว่านี่ไงนี่คือการบริหารแบบพลเอกประยุทธ์นะฮะก็ไม่แปลกใจที่เราเดินนั้นบรรดาสลิ่มก็จะชมว่าเออพลเอกประยุทธ์จัดการปัญหาได้ดีจริงๆที่จัดการปัญหาได้ดีเนี่ยคือหมอโครงสร้างอสมซึ่งมันมีมันวางรากฐานมาตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรแล้วสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่าหลักประกันอะไรพวกนี้นี่คือระบบโครงสร้างที่ถูกรัฐพลเรือนสมัยเอ่อคุณทักษิณวางเอาไว้ดีมากนะครับไม่ใช่มาอยู่ดีๆมาเอ่อเกิดขึ้นสมัยลุงตู่ไม่ใช่นะฮะอันนี้มันเรื่องจากเหมือนว่าเรามี ปัดเออเขาเรียกอะไรวิธีการรับมือที่มันโอเคอยู่แล้วหลายคนบอกว่าตาของผมเป็นอะไรผมทำตาเลียนแบบนะฮะเออโฆษกของรัฐบาลเพื่อให้ดูว่ามันน่ารำคาญขนาดไหนถ้ามีสีตาใส่บิ๊กอายอย่างเงี้ย <laughs> ดูแล้วเป็นไงคุณผู้ชมมันน่ามันน่าดูไหม <laughs> ผมดูแล้วผมยังหงุดหงิดใจตัวเองอยู่เลยว่าตายแล้วคุณโฆษกผู้หญิงอะ <laughs> ที่เขาชอบใส่ตาโตๆอะ เริ่มเหมือนมาริกาบุญมีตระกูล <laughs> โอ้ยพูดแล้วก็ขำนะฮะก็เรื่องของสภาก็เป็นเรื่องโจ๊กๆประมาณนี้ก็คือว่าเดี๋ยว วันนี้บรรดาเอ่อสสอะไรก็พยายามอยู่ฟังนะฮะเอ่อการตอบคำถามเอ่อของรัฐมนตรีอะไรหน่อยนายกตู่ฉุนขาดหลายเรื่องพูดจาหลายครั้งนะฮะประชาชนไม่พอใจพูดว่าเอ่อต่อว่าคนที่จะเอาเงิน ห้าพัน บาทไปผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปยุ่งนะฮะเพราะว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องของเขานะเขาจะใช้เงินทำอะไรล่าสุดนะฮะอยากคุยการเมืองมากเพราะว่าคุณปารีณาบอกว่าเอ่อบรรดาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเอ่อรักบิ๊กตู่เอ่อรักคุณป้อมมากฮะคุณป้อมดีที่สุดในสามโลกโอ้ my god นี่คือเอ๋ปารีณาไกรคุปนะฮะออกมาการันตีคนการันตีก็เตี้ยอุ้มค่อมนะคุณปารีณาก็ไม่ได้มีเครดิตอะไรดีเท่าไหร่ที่จะมาการันตีพลเอกประวิตรนะฮะแต่ว่าดูเขาโครงแบบนี้ผมคิดว่าโครงสร้างทางการเมืองน่าจะเปลี่ยนหลังโควิดน่าจะมีพลเอกประวิตรมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแบบแน่นอนนะฮะเพราะว่าดูแล้วคุณปารีณามาช่วย support มาช่วยการันตีแบบนี้นะฮะแล้วก็ คุณปารีณานะฮะก็ ทีเวลาตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยผมไม่เห็นคุณปารีณาจะพูดจาจาหรือว่าจะแสดงความเห็นความกังวลเรื่องการใช้เงินกู้อะไรนอกจากมาเชียร์ลุงป้อมนะฮะซึ่งเป็นพรรคพวกของตัวเองนะครับมาเชียร์เชียร์ลุงป้อมอยู่นั่นแหละนะฮะไม่เข้าใจว่าจะเชียร์อะไรกันนักกันหนานะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอ่อเอ่อด้วยนะจ้าวันนี้เป็นเทปพิเศษนะนอกสถานที่เผอิญใส่คอนแทคนี้แล้วก็นึกได้ว่าเดี๋ยวต้องจัดรายการนิดนึงนะให้คุณผู้ชมเห็นว่าเวลาเป็นโฆษกเวลาจัดรายการเวลาพูดสื่อสารเนี่ยแล้วเวลาใส่ตาแบบ ตากลมๆอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญขนาดไหน <laughs> เหมือนยังอ่ะนี่ถ้าผมเอาวิกมาใส่นี่เหมือนโฆษกหญิงแล้วนะเผลอๆผมสวยกว่านิดนึง <laughs> โอ้ยหัวเราะอร่อยขำก็นะครับเดี๋ยว เอ่อจับตาอาทิตย์หน้าจะเป็นพรกโอนงบเอ่อพรรคฝ่ายค้านรวบประเด็นค่อนข้างได้ดีนะฮะหลายคนพยายามเอ่อตีประเด็นอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไปก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้รับการช่วยเหลือกันมากน้อยแค่ไหนใครที่มีปัญหาเรื่องรับเงิน ห้าพัน inbox เข้ามาส่งข้อมูลมาบอกกันได้ใครที่เอ่ออยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็มีข่าวมีเบาะแสนะฮะเรื่องของการที่ประชาชนพ่ายแพ้นะต้องพูดครั้งนี้ว่าการที่ถูกใช้เงินสี่แสนล้านล้านโดยการที่เออสี่แสนล้านบาทในการที่จะมาฟื้นฟูโควิดโดยจะไป จ้างงานไปอะไรในชุมชนที่กันเอาไว้เนี่ยก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับหลายคนกังวลว่าไม่มีเกณฑ์ในการอนุมัติไม่มีอะไรที่แน่นอนคณะกรรมการกลั่นกรองก็เป็นพวกเดียวกันก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะอยู่ตามอบจอบตเนี่ยตรวจสอบได้ดีที่สุดนะครับ เอ่อชอบเสียงหัวเราะจังเลยพี่สุวรรณีบอกขำๆขอบคุณมากนะครับฉายาลุงเยี่ยมมากนะฮะคุณเอกการันตีปาปารีนาบอกว่าที่สุดในสามโลกคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่านะครับคุณพันธนาบอกลุงเก่งลุงถนัดนะครับสร้างหนี้แต่ว่าไม่มีปัญญาแก้ปัญหานะครับ <laughs> เออนะครับก็ เออหลายคนเป็นห่วงเฟสสามใช่ไหมเออเฟสสองใช่ไหมครับที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอ่ะผมพูดนิดนึงเลยนะจริงๆไม่อยากเปรียบเทียบคนตายคนตายโควิดเท่าไหร่ คนตายโควิดเท่าไหร่ นะฮะแต่คนตายช่วงปีใหม่เท่าไหร่คนตายช่วงปีใหม่ที่เกิดจากอุบัติเหตุอะสงกรานต์ก็ได้อะเท่าไหร่ นึกออกไหมคือตัวเลขมันต่างกันเยอะมากโอเคเราเฝ้าระวังเนี่ยถูกต้องนะฮะแต่เราต้องไม่ใช่ระวังตั้งกาจนซี่โครงไม่มีแล้วอะ <laughs> คืออันนี้คือซี่โครงจะไปหมดแล้วอะซี่โครงจะแบบ จะแห้งแล้วอะนะครับแล้วก็มาผจญกับสถานการณ์จะมีคนตกงาน เอ่อ กระทรวงแรงงานนะฮะโดยหม่อมเต่าซึ่งเต่าเหลือเกินนะฮะขนาดบรรดาคนที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลยังบอกเลยว่าโอ้ยระบบประกันสังคมนี่เต่ามากสมกับอยู่ภายใต้หม่อมเต่านะฮะเต่าจริงๆ ก็เอ่อมีการพูดกันในสภาแล้วก็ไม่รู้ว่าทาง ประกันสังคมจะขยับมากน้อยแค่ไหนเห็นพรรคเพื่อไทยมีข่าวว่าจะแก้พระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับเพราะว่าเงินไปส่งไปกองอยู่ตรงนั้นสุดท้ายแล้วก็ไปกองอยู่ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์สู้เอาเงินคืนกลับมาให้กับคนที่อยู่ในประกันสังคมดีกว่าคนตกงานจะมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนจบใหม่ที่รุ่นนี้ก็คาดว่าก็จะตกงานมากขึ้นเพราะการจ้างงานน้อยลงนี่คือปัญหาของประเทศตอนนี้แล้วอยู่ในมือของลุงตู่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เพราะที่ผมคิดว่าลุงตู่หลังจากนี้ถ้าคุณเปลี่ยนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว เผลอๆนะครับมีโอกาสที่จะส่งไม้ต่อลุงตู่ต้องขยับบ้างแล้วนะครับเพราะว่า เส้นสายทางการเมืองรู้สึกว่าต้องยืดเส้นยืดสายกันหน่อยลุงตู่บริหารมาแล้วหกปีครบรอบมาเมื่อพฤษภาที่ผ่านมายี่สิบกว่าที่เอ่อที่ผ่านมามันไม่มีอะไรก้าวหน้าเราย่ำอยู่กับที่นะครับเผลอๆถอยหลังลงไปด้วยสามเก้าดังนั้นนะฮะเอ่อโอเคโควิดมาเคาะระฆังให้รัฐบาลลุงตู่อยู่ต่อแต่ลุงตู่จะเผชิญอะไรบ้างหนึ่งศึกการเมืองภายในจากพรรคพลังประชารัฐนะฮะเพราะว่าตอนนี้บรรดาโควต้า พรรคภูมิใจไทยนะฮะบรรดาโควต้าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะต้องขยับกันเองเพราะฉะนั้นก็ส่งผลแน่นอนกระเทือนถึงสี่กุมารนะครับมีข่าวว่ามีการไปตั้งพรรคใหม่ด้วยนะสี่กุมารเนี่ยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์สุวิทย์เมสินทรีย์นะฮะเอ่อกอบศักดิ์ภูตระกูลนะฮะแล้วก็อุตมะสาวนายนมีโอกาสที่จะไปอยู่พรรคใหม่แน่ๆนะครับมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผมฟันธงเลยว่าสี่คนนี้นะต้องไปทำการเมืองภายใต้พรรคใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือการบินไทยนะ เอ็ม ดี ท่านหนึ่งลาออกผมคิดว่า มาไม่นานเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูพวกนี้แค่มา set up นะฮะมาแป๊บเดียวก็ผมเห็นสัญญาณของความขัดแย้งนะฮะถ้าไม่ขัดแย้งก็คงไม่ลาออกต่อให้บอกว่าไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งเป็นเรื่องของคุณสมบัติที่ เอ่อคนที่มานั่งบริหารคนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งพ้นรัฐมนตรีช่วยมาซึ่งติดกฎหมายปปชก็ตามเนี่ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าตอนมึงเลือกเข้าไปกันทีแรกอ่ะมึงไม่ได้เช็คก่อนเหรอนี่คือนี่คือเป็นแบบนี้ตลอดนะฮะสังเกตว่าถึงต้องเอาวิษณุเครืองามมา พ่วประกบไงคุณผู้ชมดูจำได้ไหมนะฮะตอนตั้งสวรอบนั้นเนี่ยก็ตั้งไม่ครบนะฮะบัญชีสำรองขึ้นไม่ครบนะครับเอ่อจนมีคน มีคนไปทักท้วงพลเอกประยุทธ์กล่าวถวายสัตย์ไม่ครบนะฮะอ่าโอเคก็ผ่านไปนี่รอบนี้มาอีกตั้งบอร์ดการบินไทยตั้งคนที่คุณสมบัตินะฮะไม่โอเคเข้ามาอีกนี่ก็เป็นปัญหานะอันนี้คือเป็นเรื่องง่ายๆที่รัฐบาลไม่ควรพลาดแต่ว่าก็พลาดนะฮะแล้วก็มีการเล่น เล่นการเมืองกันนะฮะเล่นการเมืองจากอะไรหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้รัฐ การบินไทยพ้นจากรัฐวิสาหกิจพ้นจากด้วยเรื่องอะไรฮะพ้นจากว่ากระทรวงการคลัง นะฮะทีแรกศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยนะฮะน้องชายคุณเอ่อคุณเนวินชิดชอบเนี่ยโอ้โหแอคอาร์ตมากเลยนะฮะทีแรกนะเดี๋ยวจะไปคุยกับนายกรัฐมนตรีนะฮะมีสายข่าวไปเอ่อควงกันกับเอ่อคุณอุตตมะไปนั่งคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะจะเอายังไงกับการบินไทยไปไปมามา การบินเอ่อกระทรวงการคลังซึ่งถือหุ้นใหญ่ขายหุ้นให้กองทุนวายุภักษ์สิ่งที่ขายขึ้นทำให้ กระทรวงการคลังหมดอำนาจการเป็นรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นกระทรวงคมนาคมซึ่งอยู่ในมือของพรรคประชาธิปัตย์คือรัฐมนตรีช่วยนะฮะก็คือคุณอ่าอะไรนะ เอ่อตัวดำๆอุ้ยตายแล้วผมจำชื่อไม่ได้คุณศักดิ์สยามชิดชอบอะไรอยู่โซนคมนาคมที่เสี่ยหนูคุมเนี่ยนะฮะ ก็ต้องหมดอำนาจไปเลยนะฮะตอนนี้ อำนาจใหญ่อยู่ในกระทรวงการคลังอุตตมะสาวนายนเพราะว่าอุตตมะยังคง ถือหุ้นใหญ่ในฐานะกระทรวงการคลังเนี่ยถือหุ้นใหญ่อยู่ถึงแม้ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจไม่ใช่ ถือหุ้นเสียงข้างมากไม่ใช่ถือหุ้นใหญ่ถือหุ้นเสียงข้างมากอยู่นะฮะคือการลด ไม่ให้เป็นวิสาหกิจก็คือการถีบส่งพวกกระทรวงคมนาคมเนี่ยออกไปนะฮะบรรดาโควต้าด้านกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบอะไรพวกนี้ปลดไปให้หมดนะฮะเหลือรวบอำนาจมาอยู่ที่อุตตมะสาวนายนแน่นอนเรื่องนี้ก็เลยเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองนะฮะเห็นไหมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะเรื่องบ่อเงินบ่อทองพอมีปัญหาเนี่ยก็ย่อมส่งผลกระทบทางการเมืองนะฮะคุณกฤษดานะครับบอกว่ากำลังรับชมคุณพลอยใสบอกสวัสดีค่ะนะครับคุณมารีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทาง Facebook Live นะครับสวัสดีที่รับชมสดๆอยู่ตอนนี้นะฮะก็เอ่อโอเคเพราะฉะนั้นหลังจากเราจับทิศจับทางปฏิปฏิกิริยาตอนนี้ได้แล้วนะครับเราดูความเชื่อมโยงเราดูสถานการณ์แล้วประชาชนตอนนี้พ่ายแพ้นะฮะจากสถานการณ์โควิดตังก็ไม่ค่อยจะมีเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะมีมีกระเพาะคนรวยพอประชาชนไปเอาเงินไปเอ่อได้มา ห้าพัน เอาไปผ่อนรถหน่อยก็โดนนายกรัฐมนตรีต่อว่าโดนนายกรัฐมนตรีตำหนินะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เข้าใจประชาชนเขาจะเอาเงินไปทำอะไรก็ตามก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะเขาจะเอาเงินไปซื้อผงชูรสจะเอาเงินไปซื้อปลากระป๋องจะเอาเงินไปทำอะไรก็เรื่องของเขานายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปกำกับนะฮะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะฮะนาทีนี้พลเอกประยุทธ์คิดเรื่องตัวเองก่อนอื่นนะฮะว่าจะตอบคำถามสภายังไงคิดเรื่องตัวเองก่อนว่าถ้าบิ๊กป้อมมาเป็นพรรคพลังประชารัฐคุณจะจัดสรรโควต้ายังไงนะครับที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ทางการเมืองประชาชนคาดหวังว่าเลือกตั้งมาแล้วอยากจะได้สสที่มาทำงานแบบคุณ เอ่อพรรคก้าวไกลหรือว่าทีมงานแบบอนาคตใหม่ที่เตรียมข้อมูลแบบแน่นปึกขนาดพรรคร่วมรัฐบาลยังมาชมคุณไหมนะฮะคุณ เอ่อเท่าพิภพหลายๆคนอภิปรายในสภาดีมากนะครับแล้วก็ดาวรุ่งเอ่ออนาคตไกลนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะฮะหรือว่ามืออภิปรายเก่าคุณจิรายุห่วงทรัพย์พวกนี้คือมือไม้ที่ทำงานทำข้อมูลนะครับมาตรวจสอบรัฐบาลอย่างดีรังสิมันต์โรมพวกนี้เขาตั้งใจทำงานอย่าให้สสต้องแปดเปื้อนเพียงเพราะที่มีคนแบบสสในกลุ่มฝากพรรคพลังประชารัฐนะฮะที่จ้องแต่จะเข้ามาดูแลผลประโยชน์นะฮะเสียงหัวเราะของคนจริงใจคนเปิดเผยค่ะจอจานคุณจินนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแมแองเกอรี่อังก็ได้บอกเป็นผู้แชร์ด้วยนะช่วยแชร์ผมด้วยสวัสดีค่ะคุณจอจานโอ้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเลยนะครับโอ้ก็หนึ่งร้อยสิบแปดคนแล้วนะฮะแหมดีใจมากจริงๆเลยวันนี้บอกแล้วเป็นเทปพิเศษเป็นสั้นๆแต่ว่าไม่คุยไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะลืมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเอ่อเย็นๆสักสองทุ่มอะไรจะไลฟ์แบบจริงจังนะตอนนี้ขออนุญาต เท่านี้ก่อนนะฮะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แต่ว่าตอนเย็นมีข้อมูลเด็ดมีนั่นเด็ดแล้วก็ผมทิ้งไว้นิดนึงว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะเห็นตาผมแล้วเป็นไงคิดถึงโฆษกคนดีไหมจ๊ะแต่ว่าแม้ผมไม่หล่อเท่าเอ่อโฆษกคุณหมอทวีสินนะจ๊ะแต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้ามีผมเนี่ยผมสวยนะ <laughs> กว่าโฆษกหญิงของเออคุณนฤมลอะไรของรัฐของลุงตู่แน่นอนนะจ๊ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอันนี้เป็น pre-order นะจ๊ะตั้ง เอ่อ See First ตั้งติดตามไว้เห็นเป็นโพสต์แรกเอาไว้ก่อนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนคุยกับจอจานขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ